สาธุสาธุสาธุสว่างสว่างสว่างสำเร็จสำเร็จสำเร็จฉลุยฉลุยลาบูบูรวยรวยรวย ลาบูบูรวยรวยรวย ลาบูบูรวยแล้วไม่รวย รวยแล้วไม่รวย รวยแล้วไม่รวย บอกว่าแปลพูดก่อนเพื่อนนะไอ้ลาบูบูเนี่ย พวกเกจิอาจารย์นะ โอ้โหก็มันขึ้นอย่างอาจารย์มันขึ้นราคามันถีบถีบถีบขึ้นผมจึงบอกไอ้ลาบูบูเนี่ยมันรวยจริงๆเพราะราคามันขึ้นไวอะนะใช่ไหมจากตัวละพัน 2,000 3,000 4,000 5,000ก็เลยบอกลาบูบูรวยรวยรวยลาบูบูรวยรวยรวย เรื่อง อันนี้ก็มีสักแล้วมีสักมีการสักมีหลายอย่างเพราะนั้นใครเอามาให้เจอลาบูบู <laughs> เอาไหว้พระกับพระกันเนาะพนมมือขึ้นเนาะ ไหว้พระกับพระกันนะครับด้วยความรักเคารพเราเป็นคนไทยนับถือศาสนาพุทธไหว้พระพร้อมๆกันกราบพระพร้อมๆกันสมาทานศีลพร้อมๆกันรับศีลพร้อมๆกัน บางทีบอยรับศีลเนี่ยอ่ะ ไม่อ่ะไม่ตายหรอก ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม มุสาวาทสุราเม บางทีคำว่า ฆ่าสัตว์ ใช่ไหมข้อหนึ่งฆ่าสัตว์ใช่ไหม ใช่ไหม ฆ่าสัตว์ บางทีคำว่าสัตว์เนี่ยบางทีผมก็ไม่อยากจะไปพูดอะไรมากมาย ผมจะจำแนกออกไป อย่างเช่นไอ้เบิ้งบางอย่างเนี่ย ตอนนี้นะ ฆ่าอะไรฆ่าอะไรก็ไม่ค่อยมีเรื่อง ระวังเลยจะไปฆ่าหมาเลยเป็นไรผาย ก็ทับพอเลี้ยงหมาแล้วร้อนลวกโอ้โห ทัวร์ลง ฆ่าอะไรก็ตกไปเท่าไหร่นะ ฆ่าอะไรก็ไปเท่าไหร่ จะไปฆ่าหมาเลยนะ อะไรนะหัวเครียดกลับมาบ้านเนี่ยแง่ไปเจอเมียแง่ไปเจอหมาเอ๊ะ กูจะตีอะไรก่อนวะเอาตีเมีย500ตีหมา5,000ก็ตีเมียดีกว่า อันนี้คุยสนุกสนุกนะตลกโปกหา ไอ้เรื่องฆ่าอะไรก็ฆ่าตอนนี้ฆ่าหมาระหว่างผมจะบอกพระเรื่อยนะ เฮ้ยเรื่องหมาเรื่องแมวอย่าแตะนะอย่าแตะ มึงด่าเจ้าว่าตีเจ้าว่าจะไม่ออกข่าวเลยนะ มึงด่าเจ้าว่ามึงตีเจ้าว่าข่าวจะไม่ออกเลยถ้ามึงไปแตะหมาแตะแมวแล้วไปไหลใช้โคตร รักนี่ก็ไอ้ของคำว่ารักเนี่ย ถามว่าใครบ้างไม่เคยรักมันพ่อแม่จริงไหม ผมยังรักเงินแม่หมดเลยสมัยก่อนยังไม่ได้บวช สองอย่างจะยุ่ง จำไว้นะของวัดกับของหลวง ไอ้ของพ่อแม่เป็นเรื่องปกติผมไม่ได้ไปยุให้รักนะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องปกติ ผมยังรักเลยแม่ไปซ่อนตรงไหน <laughs> เรื่องรักอะสองอย่างนะ ไอ้ผมไม่ได้ยุให้โยมเป็นคนนักรักนะ ของวัด กับของหลวงอย่าแตะ อะไรนะ ผิดลูกผิดเมียเขาก็ไป เจรจาวาทีกันเอง <laughs> ไอ้เรื่องโกหกตอแหลเมื่อวานก็พูดไปหน่อย เรื่องบางครั้งเรื่องจริงเรื่องเท็จ ไอ้บางเรื่องถ้าเราโกหกให้เขาดีกันก็ไม่เป็นไรเข้าใจไหม โกหกเขาดีกันไม่เป็นไร ไอ้เรื่องดื่มสุราเนี่ย เราก็ยกตัวอย่างนะ บางคนเมาแล้วนอนก็สาธุเข้าใจปะ บางคนเมาแล้วร้องทำเพลงก็สาธุเข้าใจปะไอ้บางคนเมาแล้วแหมคว้ามีดคว้าปืนจะไปยิงเขาอันนี้มันไม่เข้าท่า มันมีหลายเมา ผมก็อยู่วงเหล้ามาก่อน อ่ะ อันนี้เราเล่นนะ อ่ะพนมมือขึ้นลองไหว้พระพร้อมกัน บอกว่าพนมมือนะไหว้พระพร้อมกันนะอ่ะ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา อารัธนาสีพร้อมกับเจ้าข้า
มะ
ยังพันเต
ภันเตวิสุงวิสุงรัตนทายา
วิสุงวิสุงรักนาทายา ติสรเนนะสหปัญจ
ติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรัตนทายา ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรัตนทายา ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti.
Sādhu.
Sīlena bhogasampadā.
Sādhu.
Sīlena nibbutiṃ yanti.
Sādhu.
Tasmā sīlaṃ visodhaye.
Āma bhante. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ.
แซม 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 แซม
Avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā.
ขอเจริญพรญาติธรรม สัมมาปฏิบัติญาติโยมทุกคนทุกท่านที่มาเข้าร่วมในพิธีจุดเทียนเสริมดวงและสะเดาะพระเคราะห์ต่อดวงชะตา เสริมบารมีกับคุณโยม ในช่วงต่อไปนี้ให้คุณโยมทุกคนทุกท่านนั้นบูชาดวงของคุณโยมแต่ละคนแต่ละท่านนั้นไม่เท่ากันนะ เพราะงั้นโยมต้องใช้เสียงออกเสียงให้ออกจากปากออกจากใจของคุณโยม นี่เพื่อความพร้อมเพรียงกันนาอาตมาก็ขออนุญาตเป็นผู้กล่าวนำแล้วโยมก็ว่าตามอาตมาออกเสียงให้ดังฟังให้ชัด ผลที่จะออกมา มันจะได้กับตัวโยมเองทั้งโชคลาภ ทั้งวาสนาทั้งบารมีก็จะบังเกิดขึ้น กับตัวของคุณโยมทุกคนทุกท่าน ก่อนอื่นให้โยมตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกับพระนะ พร้อมๆกับพระและต่อจากนั้นพระก็จะนำ สวดและโยมก็ว่าตามอาตมา ให้ออกเสียงดังฟังชัดตั้งนะโมก่อนนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ตั้งใจว่าตามอาตมานะตั้งใจออกเสียงให้ดังฟังให้ชัดนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ ข้าพเจ้า ขอบูชา เทพเทวา บิดามารดา ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ข้าพเจ้า ขอบูชา นพเคราะห์ ทั้งเก้าพระองค์ พระอาทิตย์ พระจันทร์ พระอังคาร พระพุธ พระฤหัส พระศุกร์ พระเสาร์ พระราหู พระเกศ ข้าพเจ้า ขอบูชา นพเคราะห์ ตัวนอกหรือตัวใน ที่เข้ามาเสวย ในอายุ ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอบูชา พุทธังปฏิทิเม ธัมมังปฏิทิเม สังฆังปฏิทิเม สาธุ นะโมเม สัพพะ เทวานัง สัพพะ คระหะ จะเทวานัง สุริยันจะ ปะมุญจะทะ สติภุมโม จะเทวานัง วุโธลาภัง ภวิสติ ชีโว สุกะโรจะ มหาลาภัง โสโรราหู เกตุจะ มหาลาภัง สัพพะพะยัง วินาศสันติ สัพพะทุกขัง วินาศสันติ สัพพะโรคัง วินาศสันติ ลักนาอหัง วันทามิ สัพพะทา สัพเพ เทวามัง ปาลยันตุ สัพพทา เอเตนะ มังคะละ เตเทนะ สัพพะโสถี ภวันตุเม นะมามีมา มหาลาภาภวันตุเต อุอากาตะ อิกะวิติ อิติปิโส ภควาติ ข้าพเจ้า ขอบูชา นพเคราะห์ ทั้งเก้าพระองค์ จากเทวา เชิญท่านเสด็จลงมา รักษาอายุ ของข้าพเจ้า ให้อยู่ยั่งยืน ยิ่งยิ่งขึ้นไป ที่ได้เวียนรอบ ในจักรราศีเมษ ราศีพฤษภ ราศีมิถุน ราศีกรกฎ ราศีสิงห์ ราศีกัน ราศีตุล ราศีพิจิก
ราศีพิจิก
ราศีธนู
ราศีธนู
ราศีมังกร
ราศีมังกร
ราศีกุม
ราศีกุม
ราศีมีน
ราศีมีน
ทั้ง12ราศี
ทั้ง12ราศี
ต้องลัคนา
ต้องลัคนา
ต้องจันทรา
ต้องจันทรา
ต้องพระเคราะห์ตัวนอก
ต้องพระเคราะห์ตัวนอก
ต้องพระเคราะห์ตัวใน
ต้องพระเคราะห์ตัวใน
ต้องพระเคราะห์ตัวใดๆขอ
ต้องพระเคราะห์ตัวใด